สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ แอนอรดีทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานค่ะ เอ บี ทั้งคู่ยังคงทำงานต่อเนื่องนะคะ วันนี้ทำงานด้วยกันค่ะ วันนี้ใจเกินร้อยทำการแสดงที่วัดโกกกาด อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร มาม่วนนำกันเด้อจ้า เอฟ ซี แฟนคลับ ท่านใดอยู่แถวสมุทรสาครหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกก็แวะมาม่วนมาสนุกกันได้เลย งานค่อนข้างใหญ่นะคะที่วัดโกกกาด ปีนี้มีศิลปินหลายท่าน มีแต่ดังๆทั้งนั้นเลยที่มางานนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบ หมอลำใจเกินร้อย ห้ามพลาด วันนี้ซอแอนก็ยังคงทำงานร่วมกันนะคะ ก็สนุกแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้ซอแอนไม่มีคิวงานอื่น รับแค่คิวงานเดียวนะคะ เต็มที่จัดเต็มแน่นอนค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางไปได้ แอดก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วย สำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางไปไม่ได้ ก็เป็นกำลังใจผ่านทางออนไลน์กันได้เลย กำลังใจดีๆมีให้กันเสมอ ซอแอนและบอสบอยรอกำลังใจจากแม่ๆทุกท่านอยู่ค่ะ ช่วงนี้ซอแอนมีงานคู่หลายวันติดๆกันเลย พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เป็นงานคู่เหมือนกัน แต่ว่าซอแอนมีสองคิวงาน คิวงานคู่และคิวงานเดี่ยว วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สี่วันรวดเลย งานเดี่ยวลุยเดี่ยวเลยค่ะ สุดยอดมนุษย์หญิงเหล็ก ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนและบอสบอยกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากซอแอนและบอสบอย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ